สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆอร่อยด้วยกับครัวแม่หงค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หงจะพาทำน้ำใบหม่อนสดต้มกับใบเตยไว้ดื่มเพื่อสุขภาพกันนะคะ ใบหม่อนและใบเตยมีสรรพคุณสามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดไขมันในเลือด และบำรุงสายตา ต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ส่วนใบเตยก็จะช่วยบำรุงสมองบำรุงประสาท ประโยชน์อีกมากมายคล้ายๆกันเลยค่ะ ค่ะวิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บใบหม่อนข้างบ้านกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูวิธีเก็บใบหม่อนนะคะแม่หงก็จะเก็บใบหม่อนใบที่สามที่สี่ที่ห้าลงไปนะคะ ส่วนตรงยอดของใบหม่อนนะคะ เราก็นำไปผัดใส่ไข่ก็อร่อยค่ะ หรือจะเก็บไปลวกไปนึ่งใส่ปลาไว้จิ้มแจ่วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ส่วนแม่หงจะชอบนำไปใส่ต้มยำไก่บ้านนะคะ จะอร่อยมากๆเลยค่ะ และก็จะนำไปใส่น้ำปลาร้าเวลาต้มน้ำปลาร้าส้มตำนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือใบหม่อนนี่แหละค่ะ เพิ่มรสชาติความนัวความหวานนะคะ ใช้แทนชูรสได้เลยค่ะ แม่หงก็จะเก็บใบหม่อนไปประมาณ เจ็ดแปด ใบนะคะ แล้วเราก็จะไปเก็บใบเตยค่ะ หลังจากเก็บเสร็จนะคะ เราก็จะนำไปล้างทำความสะอาดกันค่ะ ค่ะแม่หงก็จะนำใบหม่อนที่เก็บมาและใบเตยประมาณห้าใบนะคะ มาล้างทำความสะอาดค่ะ หลังจากล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหั่นเป็นท่อนๆนะคะ เป็นท่อนๆประมาณนี้นะคะ เราจะหั่นทั้งใบหม่อนทั้งใบเตยนะคะ แล้วเราก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แม่หงใช้น้ำประมาณหนึ่งลิตรนะคะ พอน้ำเดือดเราก็นำใบหม่อนและใบเตยลงต้มประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ หรือต้มจนพอใจของสีที่ออกมานะคะ ส่วนแม่หงก็จะต้มประมาณ สิบ นาทีก็พอค่ะ ค่ะแม่หงก็ได้ต้มผ่านไป สิบ นาทีนะคะ สีของน้ำใบเตยของใบหม่อนก็เริ่มออกประมาณนี้นะคะแม่หงก็จะปิดแก๊สเลยค่ะสำหรับท่านที่ชอบดื่มชาร้อนๆนะคะ สามารถดื่มได้เลยค่ะ ขณะที่ยังร้อนๆนะคะ จะชื่นใจมากเลยค่ะ จะหอมใบเตยมากค่ะ ก่อนที่เราจะนำมาดื่มเราก็จะกรองด้วยกระชอนตาถี่หรือผ้าขาวบางก็ได้ค่ะ หรือถ้าหากดื่มไม่หมดนะคะ เราก็พักไว้ให้เย็นแล้วนำใส่ขวด นำไปแช่ตู้เย็นไว้ดื่มก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้หากชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ